แรกครับ ใครอยู่ด้านขวามือของคนที่ถือตุ๊กตาตกรอบครับ
และแล้ว เพลงมา
ไป มา
ได้ด้วย ได้ด้วย
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 낮에는 너만큼 따사로운
ขวามือของคนที่ถือตุ๊กตา
ขวามือ ขวามือตกรอบ
ตก
หัวตีลีลาไงล่ะไงล่ะ ต่อไปกติกาต่อไป
กติกาต่อไปคือ
ทั้งซ้ายและขวาตกรอบครับ พร้อมนะ
พร้อมแล้ว
1 2 3มา
커피 식기 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져가는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 그래 너 지금부터
อดไป
ซ้ายและขวาของคนที่ถือตุ๊กตาตกรอ
ตกรอบ
บ
ตกรอบแอบตกรอบเอิร์ธไปอยู่ตรงนี้เอิร์ธอยู่ตรงนี้
ด้านนี้ด้วย เอาอยู่นี้ก่อนนะคะ
เต้นอยู่ตรงนี้นะเอิร์ธเต้นอยู่ตรงนี้นะ เต้นอยู่ตรงนี้
ขยับมาด้านนี้นิดนึงค่ะ
ขยับขยับหน่อยโอเค
พี่แอนข้าราชการบำนาญเต้นด้วยพี่แอนช่วยเต้นด้วย พี่แอนยืนเฉยมาก
อันนี้ เหมือนเดิมครับ คนที่อยู่ เดี๋ยวนะ
เอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวดู
คนที่สองของขวามือคนที่ถือตุ๊กตาตกรอบครับ ไบร์ทใช่ไหมไบร์ทถือใช่ไหมคนนี้ตกรอบ โอเคนะ โอเค1 2 3มา
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일.
บ๊ายบาย บ๊ายบายตบกันก่อนไหมตบกันก่อนไหมไม่ใช่ไหมโอเค
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตให้เดินขึ้นหน้ามา2 ก้าวค่ะใกล้ๆหน่อยโอเคขึ้นมาลูก
คราวนี้ คนที่อยู่ด้านข้างซ้ายขวาตกรอบครับถ้าเกิดว่าอยู่ที่น้อง คนนี้กับคนนี้ตกรอบนะ โอเค 1 2 3ไป
성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자, 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자, 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여.
อ้าว
ใช่
ตกรอบสองคนเลย
เฮ้ย ใครอยากจะผลักเธอคนนี้ลงสระบ้างอยากผลักใช่ไหม
อ่ะเหลือ3คนแล้ว
3 คนแล้ว
เอาเป็นว่าตอนนี้กติกามาเลย
แน่นอน